สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่กำลังรับชมคลิป วิดีโอนี้อยู่นะครับ กับคืนวันเสาร์ที่ 13 พฤษภาคม 2566 นะครับ 22:27 นาทีนะครับ คืนนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับ เข้ามา ดูการ ใช้งานนะครับ วิธีการตั้งค่า ตัว indicator นะครับกับเทคนิค SMA 3 และ SMA 5 นะครับ สำหรับเพื่อนๆคนใหม่ที่ยัง ตั้งค่าตัว indicator ไม่เป็นนะครับ ก็มาดูกันสำหรับคลิปนี้นะครับ อันดับแรกนะครับ เข้าไปตรงที่ตัวลูกกรรไกรนะครับ ตัวนี้ ผมเทรดในรูปแบบมือถือนะครับ ในมือถือในระบบ Android นะครับ เพื่อนๆที่ใช้ มือถือระบบ Android อยู่ก็ดูนะครับ วิธีการตั้งค่านะครับ ตัว Indicator ของผมได้นะครับ ส่วนเพื่อนๆที่ใช้ระบบ iOS ก็ดูเป็นแนวทางนะครับ ลักษณะก็น่าจะคล้ายๆกันนะครับ เข้าไปตรงที่ตัวชี้วัดนะครับ ไปเลือก ตัว เส้นค่าเฉลี่ยนะครับค่าเฉลี่ย ประเภท SMA นะครับ เปลี่ยนจากระยะเวลา 14 เป็น 3 นะครับ เป็น 3 แล้วก็สีนะครับ เปลี่ยนจากสี เลือกได้ตามใจชอบนะครับ เพื่อนๆถนัดสีไหนก็ใช้สี ได้ตามใจชอบนะครับ ส่วนผมจะเลือกเป็นสีเหลืองแล้วกันนะครับ ความหนาเป็นปานกลางสำหรับใช้งานนะครับ เราก็จะได้เส้น SMA 3 เป็นเส้นเป็นสีเหลืองนะครับ เป็นเส้นสีเหลือง แล้วก็เหลืออีก 1 เส้นนะครับ เป็นเส้น SMA 5 นะครับ เข้าไปตรงที่ตัวชี้วัดนะครับ เหมือนกัน ไปเลือกเส้นค่าเฉลี่ย นะครับ เป็น SMA เหมือนกันนะครับ เปลี่ยนจากระยะเวลาเป็น 14 เป็น 5 นะครับ สี ก็ เลือกได้ตามใจชอบนะครับ ส่วนผมจะขอเป็นสีชมพูนะครับ ที่ผมใช้ตลอด ความหนาปานกลางนะครับ กดสมัครใช้งานนะครับ เราก็จะได้เส้น SMA 3 แล้วก็เส้น SMA 5 นะครับ ทีนี้ นะครับเข้าไป นะครับ เปลี่ยน เป็นการปรับมาตราส่วนนะครับ ตัวนี้การปรับมาตราส่วน จะปิดไว้นะครับ ก็คือเวลาเราย่อขยาย กราฟแท่งเทียนก็จะเหมือนเดิมนะครับ จะไม่เปลี่ยนรูปนะครับ สำหรับการตั้งค่า ตัวนี้นะครับมาเข้าตรงที่ตัว รูปกรรไกรเหมือนเดิมนะครับ เป็น แก้ไขตรงการตั้งค่าอื่นๆนะครับ ไปเลือก ใช้ตัวชี้นำกับทุกสินทรัพย์นะครับ ตัวนี้เราจะเปิดไว้นะครับ จะเปิดไว้เป็นตัวสีเขียวจะเปิดไว้นะครับ เพราะว่าเราจะได้เส้น SMA 3 กับเส้น SMA 5 ไปอยู่กับคู่เงิน ทุกเงินที่เรา เลือกมาเทรดนะครับ ทีนี้ก็มากดบวกรูปบวกนะครับ เลือกคู่เงินกันนะครับ ว่าเราจะเอาคู่เงินคู่ไหนนะครับ ที่เข้ามาเทรดแต่ในมือถือ ของผมนะครับ สามารถใช้ได้อยู่ 4 คู่เงินนะครับ ในการเทรดต่อครั้งนะครับ 4 คู่เงิน ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ใช้ได้อยู่ นะครับ ก็เข้าไปดูนะครับ เปลี่ยนกราฟนะครับ เราเทรดในกราฟแท่งเทียน เป็นจากเป็นแท่งเทียน1นาทีนะครับ การปรับมาตราส่วนก็เป็นเหมือนที่ผมแจ้งนะครับ เป็นปิดนะครับ ปิดไว้นะครับ แท่งเทียน1นาทีปิดนะครับ มาตราส่วนปิดไว้ โอเค เราก็จะได้หน้าตานะครับ แบบนี้นะครับ รูปแบบ กราฟแท่งเทียนแล้วก็มีเส้น SMA 3 แล้วก็เส้น SMA 5 อยู่ทุก คู่เงินนะครับ เวลานะครับ เวลาของการเทรดในมือถือมันมีอยู่ 3 ช่วงนะครับ มี 1 นาที 5 นาที แล้วก็ 15 นาที เลือกเป็นที่ 1 นาทีนะครับ ตั้งเป็นที่ 1 นาที เราจะเทรดกันในรูปแบบ แท่งเทียน 1 นาทีนะครับ ถือว่าการตั้งค่า indicator SMA 3 แล้วก็ SMA 5 นะครับ ก็ มีเท่านี้นะครับในการตั้งค่าสำหรับเพื่อนๆคนใหม่นะครับที่ ยังตั้งค่าตัว indicator ยังไม่เป็นนะครับ ก็ดูวิธีการตั้งค่าของผมได้นะครับ เดี๋ยวทีนี้มาลอง เทรดกันดูสัก 3 ออเดอร์แล้วกันนะครับ สำหรับคืนนี้นะครับ ในรูปแบบ เทคนิค SMA 3 แล้วก็ SMA 5 นะครับ ขอสัก 2 ออเดอร์แล้วกันนะครับ2ถึง3ออเดอร์ดูที่จังหวะ ก่อนนะครับว่า จะมีตัวไหนเข้าเงื่อนไขหรือเปล่านะครับ ส่วนเพื่อนๆคนใหม่นะครับ คนไหนที่ยังไม่มีแอป IQ Option นะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดได้นะครับ ผมจะปักลิงก์ไว้ใต้คลิป วิดีโอนี้นะครับ ใต้คำอธิบายตรงข้อความคิดเห็นนะครับ สมัครกันเข้ามานะครับ ง่ายๆเพียงใช้อีเมลในการสมัครเท่านั้นนะครับ ก็สามารถ เข้ามาใช้งานกับแอป IQ Option ได้นะครับ เรามีระบบเทรดทดลอง นะครับให้ในการฝึกในการเทรดในการเข้าออเดอร์นะครับให้ชำนาญ แล้วก็เมื่อเกิดความชำนาญเสร็จแล้วก็สามารถ ฝากบัญชีจริงเข้ามาเทรดได้นะครับ หรือจะใช้เทคนิคที่ผมใช้อยู่นะครับ เทคนิค SMA 3 และ SMA 5 นะครับในการใช้งาน ในการเทรด นะครับกับ IQ Option ได้นะครับมีโอกาสชนะ เกือบ 100% นะครับถ้าเกิดเรา เข้าออเดอร์จังหวะเข้าออเดอร์ ในจุดที่ได้เปรียบนะครับก็โอกาสที่จะชนะก็เกือบ 100% นะครับ สำหรับการเทรดในเทคนิค SMA 3 และ SMA 5 นะครับมาดูกันสำหรับ คู่เงินนะครับว่ามีคู่เงินคู่ไหนเข้าเงื่อนไข เทคนิค SMA 3 และ SMA 5 คืนนี้หรือเปล่านะครับขอดู สัก2ออเดอร์แล้วกันนะครับ การใช้เทคนิค SMA 3 และ SMA 5 นะครับข้อ หลักๆนะครับข้อที่เห็นได้ชัดก็คือเรา เทรดในรูปแบบมือถือเราจะ ไปตีเส้นเกี่ยวกับ แนวต้านแนวรับเราจะค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าถ้าเทรดในรูปแบบมือถือมันมีข้อจำกัดในการ ตีเส้นแนวต้านแนวรับนะครับมันก็เลยทำให้เรา ในการใช้งานในมือถืออาจจะยากนะครับไม่เหมือนการใช้งานในรูปแบบของ PC นะครับการตีเส้นแนวต้านแนวรับก็จะง่ายกว่าก็เลย ใช้เทคนิค SMA 3 และ SMA 5 แล้วก็ ในการ เป็นตัวในการดูกราฟนะครับ ขึ้นลงนะครับก็ดูจากไอตัว indicator ดีกว่านะครับ จะ รวดเร็วกว่าในการเข้าออเดอร์เพราะว่าการเข้าออเดอร์ใน1นาที ถ้าเกิดเราไปตีเส้นแนวต้านแนวรับ มันอาจจะเข้าออเดอร์ไม่ทันนะครับ แนะนำถ้าเกิดจะ ตีเส้นแนวต้านแนวรับก็ต้องตีไว้ก่อนนะครับ กับ คู่เงินต้องไปตีเส้นแนวต้านแนวรับไว้นะครับก็จะเราก็จะเทรดในรูปแบบของแนวต้านแนวรับได้นะครับแต่ การเทรดในรูปแบบเทคนิค SMA 3 แล้วก็ SMA 5 ถือว่า ไม่จำเป็นต้อง ตีเส้นแนวต้านแนวรับก็ได้นะครับ ดูที่จังหวะนะครับ ดูที่ตัว indicator เป็นสำคัญนะครับ รอดู ขอ สัก2ออเดอร์แล้วกันนะครับ อีกอย่างเหมาะสำหรับ มือใหม่นะครับ มือใหม่ในการเข้าเทรด กับ IQ Option นะครับ เพราะว่ามันจะไม่ยุ่งยาก ต้องมาตีเส้นแนวต้านแนวรับนะครับ สำหรับ เหมาะสำหรับมือใหม่นะครับ ส่วนแนวต้านแนวรับก็ค่อยไปเรียนรู้อีกทีหนึ่งนะครับ ในการตีเส้นในการดูแนวต้านแนวรับนะครับ แต่ตัวนี้น่าจะดูง่ายที่สุดนะครับ เกี่ยวกับมือใหม่ที่เข้ามาเทรดนะครับ โอเคนะครับ มาดูคู่เงินคู่นี้ GBP JPY นะครับ รออีก 40 วินาทีนะครับ ถ้าเขาย่อตัวขึ้นผมจะกดออเดอร์เพิ่มนะครับ แต่อย่าให้เกิน 30 วินาทีนะครับ จะกดไม่ได้นะครับ อยู่ที่ความชอบของแต่ละบุคคลนะครับ ในการกดออเดอร์ ครบไม้นะครับ เพิ่ม กดออเดอร์เพิ่มนะครับ แล้วแต่ความชอบแต่ละบุคคลนะครับ ถ้าเกิดเราคิดว่าเรากดไม้เดียว ถ้าเกิดจุดที่ได้เปรียบ โอกาสชนะ สูง เราก็กดไม้เดียวได้ แล้วแต่ความชอบนะครับแต่ละบุคคลนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าคิดว่าเราได้เปรียบมีโอกาสชนะสูงเราก็กดเบิ้ลไม้ได้นะครับ โอเคนะครับสำหรับ คู่เงินคู่นี้ GBP JPY GJ นะครับก็ชนะไปวินไปนะครับมาดูการเข้าออเดอร์กันนะครับ ว่าเข้ายังไงนะครับโดยแท่งแรกเป็นแท่งสีแดงนะครับแท่งสีแดงตัดผ่านเส้น SMA 3 และ SMA 5 นะครับชัดเจน นะครับมองย้อนหลังอีกหนึ่งแท่งเป็นแท่ง สีแดงนะครับ หรือสีเขียวก็ได้นะครับต้องเล็กกว่าแท่งปัจจุบันนะครับในตัวนี้อยู่ในรูปแบบแดงกลืนกินนะครับ แล้วก็มาออกออเดอร์ในแท่งที่2ที่จุดที่ได้เปรียบหรือปลายไส้ นะครับที่เขาทิ้งไส้มาอยู่ใกล้เส้น SMA 3 ให้ได้มากที่สุดนะครับก็จะมีโอกาสชนะเกือบ 100% นะครับสำหรับ ในรูปแบบ แดงกลืนกินนะครับก็ทำให้ออเดอร์นี้ชนะไปนะครับมาดูอีกออเดอร์หนึ่งนะครับสำหรับคืนนี้ นะครับ ตัวนี้ตัดออกไปก่อนนะครับ สำหรับมือใหม่แนะนำให้ฝึกจนเกิดความชำนาญนะครับ จนเกิดความชำนาญในการเข้าออเดอร์นะครับ แล้วก็ค่อยไปฝากบัญชีจริงนะครับฝากบัญชีจริงในการเทรดนะครับ การฝึกให้เกิดความชำนาญให้เกิดความแม่นยำในการเข้าออเดอร์นะครับโอกาสจะผิดพลาดจะน้อยนะครับโอกาสชนะจะสูงนะครับในเมื่อเราฝึก นะครับเราฝึก ทดสอบทดลองนะครับ ฝึกจังหวะในการเข้าเทรดนะครับในการเข้าออเดอร์ให้ได้เกือบ โอกาสที่จะ ชนะให้มันได้เกือบ 100% นะครับเพราะว่า เวลาเราเทรดกันจริง เราก็จะมีโอกาสที่จะชนะสูงนะครับ โอเคมาดูคู่เงินคู่นี้นะครับ USD CHF UC นะครับ รอเขาให้จบแท่งนี้ไปก่อนนะเขาจะจบยังไง คิดว่าน่าจะไม่ผ่านนะครับน่าจะไม่เข้าเงื่อนไข รอดูคู่เงินคู่อื่นก่อนนะครับ อีกหนึ่งออเดอร์นะครับสำหรับคืนนี้ โอเค มาดูคู่เงินคู่นี้กันนะครับ EUR GBP EG นะครับ รอให้จบแท่งนี้ไปก่อนนะครับ ดูที่ว่าเขาจะจบยังไงนะครับ ถ้าจบ ในรูปแบบนี้นะครับ ผมจะกดขึ้นนะครับ รอจังหวะนะครับ ถ้าเขาย่อลงอีกผมจะกดออเดอร์เพิ่มนะครับ รออีก 27 วินาทีนะครับ มาดูกันว่า จะผ่านจะรอดไหม คิดว่า น่าจะรอดนะครับ เพราะว่าอยู่ใน เงื่อนไขชัดเจนนะครับ รออีก 7 5 วินาทีนะครับ โอเคนะครับ ถือว่าออเดอร์นี้ชนะ ไปนะครับ มาดูกันว่าเข้าเงื่อนไขยังไงนะครับเข้าออเดอร์ยังไงนะครับ โดย แท่งแรกเป็นแท่งสีเขียวนะครับตัดผ่านเส้น SMA 3 และ SMA 5 นะครับ มามองย้อนหลังอีก 3 แท่งนะครับต้องเล็กกว่า นะครับเส้น SMA ต้องเล็กกว่าแท่งปัจจุบันนะครับต้องเล็กกว่าแท่งปัจจุบัน นะครับเพราะว่าเขาอยู่ในรูปแบบการกลับตัวขึ้นนะครับการกลับตัวขึ้นนะครับ มาออกออเดอร์จุดที่ได้เปรียบนะครับ หรือใกล้เส้น SMA 3 และ SMA 5 ให้ได้มากที่สุดนะครับ แต่เห็นได้ว่าออเดอร์แรก2ออเดอร์แรกที่เราออกคือมันไม่ได้เปรียบนะครับ เราก็ต้องรอจังหวะให้เขา ย่อตัวลงอีกนะครับแต่บางครั้งเขาก็ไม่ย่อตัวลงนะครับเขาจะดีดขึ้นเลยนะครับเราจึงออกออเดอร์ไปก่อนนะครับ แต่ทีนี้เขาย่อตัวลงมาแล้วก็กลับตัวขึ้นนะครับก็ทำให้ ออเดอร์นี้ ชนะนะครับ win ไปนะครับ อยู่ที่จังหวะ เราดูนะครับว่ารูปแบบเงื่อนไข มันได้นะครับยกมันได้มันเข้าเงื่อนไขนะครับเราถึง กดออเดอร์นะครับในการกดออเดอร์เพิ่มนะครับอยู่ที่ตัวแต่ละบุคคลนะครับอยู่ที่ตัวเราว่า คิดว่าเปอร์เซ็นต์จะชนะเราก็ ถ้าเรามั่นใจเราก็กดออเดอร์เพิ่มได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราไม่มั่นใจก็ รอ กู้เงินตัวใหม่ก็ได้นะครับแต่ ถ้าเกิดเรามั่นใจก็กดไปเลยนะครับการที่กดนะครับกดไปแล้วนะครับถ้าเกิดโอกาสมันแพ้เราต้องยอมรับนะครับต้องยอมรับในการ แพ้นะครับเผื่อ บางทีนะครับ จังหวะ ช่วงจังหวะเวลานั้นนะครับการซื้อการขายอาจจะเปลี่ยนอาจจะ อยู่ในช่วงจังหวะที่ การซื้อการขาย จะเยอะนะครับอาจจะทำให้ออเดอร์ของเรา นะครับแพ้ก็ได้นะครับเพราะว่าแรงซื้อแรงขายอยู่จังหวะตรงเวลานั้นพอดีนะครับอาจจะมามีคนซื้อ ในช่วงที่เรา กดออเดอร์ ขึ้นนะครับ แต่มีคนขายเยอะนะครับแรงขายมันเยอะกว่าก็อาจจะทำให้ แพ้ก็ได้นะครับอยู่ที่จังหวะนะครับที่จังหวะในการซื้อการขายแต่ละครั้งแต่ละเวลานะครับไม่เหมือนกันนะครับแต่ถ้าเงื่อนไขมันเข้าอยู่ในเงื่อนไขก็เปอร์เซ็นต์การชนะ ก็มีสูงนะครับมีสูงกว่า โอกาส เปอร์เซ็นต์การแพ้นะครับสำหรับถ้าเทคนิค SMA 3 SMA 5 นะครับถ้าเข้าเงื่อนไขทุกอย่างนะครับเปอร์เซ็นต์การชนะจะสูงนะครับก็ทำให้ออเดอร์นี้ออเดอร์ที่ 2 ก็ถือว่า ชนะไปนะครับสำหรับ ค่ำคืนนี้นะครับก็ฝากเรื่องราวดีๆนะครับเกี่ยวกับการเทรด นะครับ ในเทคนิค SMA 3 และ SMA 5 นะครับ ไว้กับเพื่อนๆ เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคลิป ต่อไปนะครับ ก็ จะแนะนำเรื่องราวดีๆนะครับเทคนิคต่างๆรูปแบบต่างๆเกี่ยวกับการเทรดมาให้เพื่อนๆได้รับ ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ